บทที่ 31 หนึ่งวิชากระบี่หนึ่งวิชาฝ่ามือหนึ่งวิชาหลบหนี กระบี่เล่มนี้ชื่อว่าคุนหลิง เช้าวันรุ่งขึ้นณยอดเขาศิลาดำถัดจากยอดเขาชีซิง ไปชิวหอรานจัดการมอบกระบี่บินที่มีรัศมีพลังสีเหลืองให้ถังรั่วเวยอย่างไม่ค่อยเต็มใจ จงปฏิบัติกับมันราวกับสามี ไม่สิราวกับลูกของเจ้า แค่เหมือนลูกก็พอแล้ว ถังรั่วเวยพยายามดึงกระบี่ออกมาจากมือของไปชิวหอราน แต่นางก็ไม่สามารถขยับมันได้ ปล่อยนะ อาจารย์ ข้าเคยมีความฝันมาตลอด ไปชิวหอรานจับด้ามกระบี่คูหลิงไว้ในมือแน่น นอกจากนั้นยังพร่ำเพ้อราวกับเด็กหวงของ ข้าฝันไว้ว่าวันหนึ่งหลังจากก้าวเข้าสู่ขั้นสร้างรากฐานได้ ข้าจะทำสัญญาโลหิตกับกระบี่บินแต่ละประเภท จากนั้นข้าจะควบคุมกระบี่บินพวกนั้นไปร่ายรำยังสุสานของบรรดาผู้ที่เคยหัวเราะเยาะ ใครจะสนละ ท่านตีกระบี่เล่มนี้ให้ข้าไม่ใช่หรอกหรือ ถังรั่วเวยพยายามอย่างสุดกำลังแต่ก็ไม่สามารถดึงกระบี่บินในมือของไปชิวหอรานออกมาได้ ในที่สุดขณะที่กำลังจะอ้าปากกัดมือของไปชิวหอราน ชายหนุ่มก็มองไปยังกระบี่คุนหลิงในมือพร้อมปล่อยอย่างไม่เต็มใจ หลังจากถังรั่วเวยคว้ากระบี่คุนหลิงมาไว้ในมือได้ นางก็รีบทำสัญญาโลหิตที่ได้เรียนรู้มา จากนั้นจึงนำกระบี่บินเข้าไปไว้ภายในที่พักทันที เหตุใดเจ้าต้องทำสีหน้าหวาดระแวงถึงเพียงนั้น ไปชิวหอรานถอนสายตาออกพร้อมกล่าวอย่างขุ่นเคือง ในฐานะอาจารย์ข้าไม่คิดจะแย่งของของเจ้าหรอก ท่านกล่าวแบบนี้ข้าก็โล่งใจ ถังรั่วเวยมองเขาด้วยความยินดี ไปชิวหอรานเพียงแต่ใช้นิ้วถูไถจมูกตนเองและไม่กล่าวสิ่งใดต่อ ว่าแต่ท่านอาจารย์ ขณะมองกระบี่บินที่ส่องแสงเจิดจรัสออกมาจากที่พัก ถังรั่วเวยนึกบางสิ่งได้จึงเอ่ยถาม ตอนนี้ข้าก็สามารถใช้กระบี่ได้แล้ว เหตุใดท่านถึงไม่สอนข้าสักสองสามกระบวนท่าละ ในช่วง6 ปีที่ผ่านมาไปชิวหอรานไม่ได้สอนกระบวนท่าแก่ถังรั่วเวยเลยนอกจากวิชาหลอมสร้างกายและต้นกำเนิดสนามแม่เหล็กผลที่ได้รับก็คือ ถึงแม้รากฐานของถังรั่วเวยจะพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ทักษะการต่อสู้ประสบการณ์และกระบวนท่าของนางยังนับว่าอ่อนแอ อย่างไรก็ตามที่พักบนยอดเขาชีซิงไม่ได้มีแค่นางและไปชิวหอรานอีกต่อไป แต่ยังมีสัตว์วิญญาณที่ชอบมาดูดซับพลังจากยอดเขาชีซิงอาศัยอยู่ด้วย บางทีอาจจะเป็นการยินยอมจากไปชิวหอราน หรืออาจมีบางสิ่งยั่วยุบ่อยครั้งที่ถังรั่วเวยฝึกฝนไปอาบน้ำหรือลงจากภูเขาสัตว์วิญญาณเหล่านี้จึงมักจะมาสร้างปัญหาให้นาง โดยเฉพาะลิงตัวเมียที่เคยใช้หน้าอกยั่วโมโหถังรั่วเวยตอนที่นางอาบน้ำในบ่อน้ำพุร้อน ความแข็งแกร่งของสัตว์วิญญาณเหล่านี้เกือบจะทัดเทียมกับขั้นกลั่นลมปราณ ถังรั่วเวยใช้เคล็ดวิชามังกรทมิฬร่วมกับเคล็ดวิชาต้นกำเนิดสนามแม่เหล็กวิวัฒน์และร่างกายที่หล่อหลอมมาตอบโต้กลับ แต่นอกจากความแข็งแกร่งของลิงตัวเมียจะอยู่ระดับสูงสุดของขั้นกลั่นลมปราณแล้ว มันยังมีวิชากระบี่ของสำนักกระบี่ชิงหมิงซึ่งไม่รู้ว่ามันไปมีวิชาเช่นนั้นได้อย่างไรด้วย ระหว่างช่วงบ่ายวันนั้นถังรั่วเวยที่ถูกลิงตัวเมียกวนประสาทเป็นครั้งที่สองก็โกรธจัด มันหยิบกิ่งไม้ขึ้นมาจากพื้นดินและฟาดใส่บั้นท้ายของถังรั่วเวยจนเกิดรอยสีแดงหลายสิบรอย แม้จะเป็นวิชาจากราชวงศ์แต่เคล็ดวิชามังกรทมิฬก็เป็นเพียงวิทยายุทธสำหรับมนุษย์ ซึ่งไม่สามารถสู้กับวิชากระบี่ของสำนักกระบี่ชิงหมิงที่คิดค้นโดยเซียนชิงหมิงได้แน่นอน เป็นผลให้ถังรั่วเวยกลับที่มาพักพร้อมด้วยน้ำตา อีกทั้งนางยังถูกไปชิวหอรานหัวเราะเยาะตลอดทั้งบ่าย กระบวนท่า ไปชิวหอรานเหลือบไปมอง อันที่จริงตั้งแต่ที่เจ้าสามารถสร้างรากฐานได้ มันก็ถึงเวลาสอนวิธีป้องกันตนเองและเอาชนะผู้อื่น นอกจากนี้ยังมีสิ่งที่ต้องฝึกฝนเพิ่มขึ้นอีก มันคงถึงเวลาที่จะได้สอนเจ้าแล้ว เอาชนะผู้อื่น ถังรั่วเวยขมวดคิ้วพร้อมกล่าว ข้าไม่ได้ต้องการจะเอาชนะผู้ใด ข้าแค่ต้องการปกป้องตัวเองจากพวกลิงตัวเมียบนภูเขาเท่านั้น ย่อมได้แล้วเจ้าจะเห็นเอง ดูเหมือนนะว่าไปชิวหอรานจะเตรียมการไว้ก่อนแล้ว เขาหยิบกระบี่เหล็กธรรมดาออกมาจากถุงผ้าก่อนจะพูดกับถังรั่วเวย โดยปกติทั่วไปหลังจากที่เจ้าเข้าสู่สำนักกระบี่ชิงหมิง ข้าก็ควรจะสอนวิชากระบี่ชิงหมิงที่อาจารย์ของข้าคิดค้นให้กับเจ้า อย่างไรก็ตามในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้เจ้ามุ่งมั่นเพียงแค่การสร้างรากฐาน ข้าครุ่นคิดอยู่นานว่าวิชากระบี่ชิงหมิงนั้นไม่เหมาะสมกับเจ้าที่มีพลังสนามแม่เหล็กเลย ข้าจึงรื้อวิชากระบี่เดิมและเพิ่มชุดวิชากระบี่ใหม่ให้กับเจ้า ตอนนี้เป็นกระบวนท่าแรกที่จะสอน ดูให้ดี ไปชิวหอรานยกกระบี่เหล็กขึ้นสิ่งนี้ทำให้ถังรั่วเวยสัมผัสได้ถึงพลังแม่เหล็กที่กระจายออกมาจากตัวกระบี่ จากนั้นชายหนุ่มก็ควบคุมกระบี่เหล็กในมือและแทงมันออกไปอย่างดูเป็นธรรมชาติ พลังของต้นกำเนิดสนามแม่เหล็กและลมปราณผสานกันจนเกิดเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ แสงกระบี่สีดำปรากฏขึ้นเพียงชั่วพริบตา จากนั้นตรงกลางของยอดภูเขาศิลาดำก็ระเบิดออก ถังรั่วเวยจ้องไปยังไปชิวหอรานพร้อมเอ่ยถามขณะดึงกระบี่ออกจากฝัก ท่านอาจารย์แค่นั้นเองหรือ แค่นั้นแหละ ไปชิวหอรานพยักหน้า เจ้าต้องการสิ่งใดอีก ถังรั่วเวยเปิดตากว้างพร้อมกล่าว ก่อนหน้านี้ท่านเกริ่นมาเสียมากมาย อีกทั้งยังให้ข้าฝึกรากฐานจนบรรลุ ผลก็คือการแทงแค่ครั้งเดียวนี่นะหรือ ในเมื่อเจ้าเห็นการแทงของข้าชัดเจน แล้วหยุดมันได้หรือไม่เล่า ไปชิวหอรานถามกลับ ถังรั่วเวยครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่ก่อนจะนึกถึงหัวใจหลักของวิชานั้น แต่นางยังคงนิ่งเงียบ อย่าคิดว่ากระบวนท่านี้เป็นการแทงธรรมดา มันคือการผสานระหว่างพลังแม่เหล็กวิวัฒน์และลมปราณเพื่อเพิ่มพลังให้กระบี่บินของเจ้า นั่นคือแก่นแท้ของกระบวนท่านี้ เคล็ดลับอีกสิ่งหนึ่งก็คือรากฐานของพลังต้องแข็งแกร่ง ไปชิวหอรานเงียบไปชั่วครู่และมองไปยังฝ่ามือของตน ที่ข้ากล่าวมานั้นสำหรับสถานการณ์ธรรมดา หากเจ้าฝึกฝนการแทงนี้จนสามารถใช้ได้อย่างอิสระ อย่างน้อยผู้ฝึกตนที่อยู่ในระดับเดียวกับเจ้าก็ไม่สามารถป้องกันมันได้ เว้นแต่คนผู้นั้นจะมีทักษะพิเศษ ข้าแค่ใช้วิชานี้ก็สามารถพิชิตผู้อื่นได้แล้วงั้นหรือ ถังรั่วเวยถามด้วยความสงสัย เหตุใดถึงต้องใช้ทักษะกระบวนท่ามากมาย หากสามารถสังหารศัตรูได้ในกระบวนท่าเดียว ไปชิวหอรานชี้แนะกลับ ถังรั่วเวยในฐานะอาจารย์ข้าเคยสอนให้เจ้าเห็นถึงความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังรูปลักษณ์ การต่อสู้ก็เช่นเดียวกันในการต่อสู้ของผู้ฝึกตนสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่รูปลักษณ์ภายนอก แม้แต่บางคนที่มีรากฐานพลังลมปราณแข็งแกร่ง พวกเขายังแทบไม่ใช้กระบวนท่าใดนอกจากการต่อยกับเตะธรรมดา แค่สิ่งเหล่านี้ก็สามารถระเบิดภูเขาทลายศิลาได้อย่างง่ายดายหรือแม้แต่การเอาชนะผู้ที่มีวิชาเป็น10กระบวนท่าโดยการโจมตีครั้งเดียว อีกอย่างกระบวนท่าที่ซื่อตรงนี้ยังสามารถชดเชยเวลาจากการขาดการฝึกฝน ท่าไร่รำอาคมหรือพวกวิชาลับต่างๆมันสามารถชดเชยการเคลื่อนไหวในแง่มุมเหล่านี้ได้ ดังนั้นการหาวิธีต่อสู้ที่เหมาะสมกับตัวเอง คือสิ่งที่ดีที่สุดในการปรับปรุงประสิทธิภาพการต่อสู้ของเจ้า ดังนั้นวิชากระบี่นี้จึงเหมาะสมกับข้าที่สุดงั้นหรือ ถังรั่วเวยเอ่ยถาม ไปชิวหอรานพยักหน้าพร้อมกล่าว มันยังมีพลังฝ่ามือและกระบวนท่าหลบหนีอีก แค่หนึ่งวิชากระบี่หนึ่งวิชาฝ่ามือและอีกหนึ่งวิชาหลบหนีเจ้าก็สามารถต่อกรกับผู้ที่อยู่ขั้นสร้างรากฐานด้วยกันได้ทั่วพิภพแล้ว นี่จึงเป็นหนทางที่เหมาะสมกับเจ้าที่สุดตอนนี้ ในอนาคตเจ้าจะต้องเรียนรู้และคิดค้นวิถีแห่งการต่อสู้ด้วยตัวเอง บทที่ 32 จิตวิญญาณเต๋าและผนึกกระบี่ ต่อจากนั้นไปชิวหอรานก็ได้ถ่ายทอดวิชาสำหรับหลบหนีให้ถังรั่วเวยอีกหนึ่งกระบวนท่า วิชาหลบหนีผ่านพสุธานี้มันได้รับการปรับปรุงนับครั้งไม่ถ้วนจากไปชิวหอราน แต่เดิมวิชานี้สามารถหลบหนีผ่านพื้นแผ่นดินที่มีสภาพอ่อนเท่านั้น แต่หลังจากที่ไปชิวหอรานปรับเปลี่ยนใหม่ มันก็สามารถใช้หลบหนีผ่านทุกพื้นผิวดินทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นหินดินทรายหรือแร่ทองแร่เหล็กหรือถ้าเกิดถังรั่วเวยสามารถทนความร้อนและไม่ตายจากทะเลเพลิงภายในนั้น แม้กระทั่งหินหนืดใต้ผืนพิภพนางก็สามารถผ่านไปได้ตามทฤษฎี กล่าวได้ว่าสามารถโบยบินได้อย่างอิสระภายใต้พื้นแผ่นดินนั่นเอง ส่วนวิชาฝ่ามือเองก็ซื่อตรงและเรียบง่ายไม่ต่างจากวิชากระบี่ มันเป็นการใช้ฝ่ามือโจมตีไปยังหน้าอกคู่ต่อสู้ด้วยกำลังทั้งหมดอย่างรวดเร็ว สำหรับพลังของมันเมื่อไปชิวหอรานที่ใช้พลังระดับสร้างรากฐานสาธิต เขาสามารถบดขยี้ยอดเขาด้านทิศตะวันตกจนกลายเป็นผุยผงได้เพียงฝ่ามือเดียว ด้วยเหตุผลบางอย่างถังรั่วเวยที่มีความสำเร็จในวิชาหลอมสร้างกายระดับสูง มันจึงทำให้พลังฝ่ามือของนางแข็งแกร่งเสียยิ่งกว่าวิชากระบี่ เวลานี้ถังรั่วเวยได้เข้าสู่การสร้างรากฐาน ไม่เพียงแค่นางจะมีแก่นแท้แห่งวิญญาณ สัมผัสเทวะของนางยังแข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก มันทำให้ไปชิวหอรานสามารถเข้าไปถ่ายทอดวิชาความรู้ได้โดยตรง ซึ่งกล่าวได้ว่าสะดวกอย่างมากสำหรับไปชิวหอราน หลังจากถ่ายทอดและสาธิตวิชาทั้งสองแล้ว ไปชิวหอรานจึงได้อธิบายขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปที่ข้าจะสอนเจ้าก็คือวิถีบ่มเพาะจิตวิญญาณเต๋าและผนึกกระบี่ อะไรคือจิตวิญญาณเต๋าและผนึกกระบี่ ถังรั่วเวยถามกลับด้วยความสงสัย สิ่งที่เรียกว่าจิตวิญญาณเต่านั้นคือการให้ผู้ฝึกตนเลือกเส้นทางที่จะบ่มเพาะ โลกแห่งการฝึกตนนั้นมีเส้นทางในการฝึกฝนมากถึง 3,000 เส้นทาง ผู้ฝึกตนจะต้องเลือกศึกษามาหนึ่งอย่าง หรือมากกว่านั้นหลังจากศึกษาเรียนรู้ได้ในระดับหนึ่ง จิตวิญญาณเต๋าจะปรากฏเป็นรูปธรรมเพื่อแสดงถึงระดับของคนผู้นั้นในเส้นทางนี้ ยกตัวอย่างเช่นศิษย์ในสำนักกระบี่ชิงหมิงได้ถูกหลอมรวมเส้นทางของจิตวิญญาณเต๋าแห่งกระบี่ไว้อยู่แล้ว เมื่อจิตวิญญาณเต๋าสามารถฝึกจนก่อตัวได้และมีรูปลักษณ์ปรากฏบนแท่นบูชาของผู้ฝึกตน ผู้ฝึกตนจะสามารถดับความชั่วร้าย หรือปรากฏกระบวนท่ากระบี่ที่ยอดเยี่ยม แม้กระทั่งวิธีการตีกระบี่บินคุณภาพเยี่ยมออกมาได้ แน่นอนว่าจิตวิญญาณเต่าอื่นก็อาจจะเป็นสิ่งอื่น แต่พื้นฐานนั้นไม่ค่อยแตกต่างกัน ไป๋ชิวหอรานขยับนิ้วและกล่าวต่อ ส่วนผนึกกระบี่นั้นกล่าวตามจริงมันเป็นสิ่งที่ข้าภาคภูมิใจที่สุด ข้าสามารถพูดได้ว่าใน10เขตมณฑลนี้ไม่มีใครสามารถเอาชนะข้าได้ในเรื่องของผนึกกระบี่ หลังจากกล่าวจบไปชิวหอรานได้เงยหน้าขึ้นอย่างภาคภูมิใจ ถังรั่วเวยกระพริบตาเอ่ยถาม เหตุใดถึงภาคภูมิใจ เพราะคนหนุ่มสาวในปัจจุบันนี้ใจร้อนเกินไป อีกทั้งยังเป็นเรื่องยากที่จะบรรลุวิถีแห่งการผนึก ดังนั้นพวกเขาจึงหันไปฝึกอาคมที่สามารถร่ายได้ง่ายและรวดเร็วกว่า ไปชิวหอรานกล่าวด้วยความเศร้าเล็กน้อย ข้าไม่รู้ว่าเหตุใดทักษะการผนึกถึงถูกคนรุ่นใหม่ๆมองข้ามเหล่าบรรพบุรุษของพวกเราได้พัฒนาสิ่งเหล่านี้ให้เข้ากับวิถีแห่งเต๋าแล้ว เฮ้อน่าเศร้านัก โอ้ หลังจากครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่ถังรั่วเวยก็สามารถตีความจากคำกล่าวของไปชิวหอรานได้ กล่าวตามตรงก็คือถึงแม้วิชานี้จะฝึกฝนยากแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผู้อื่นจะฝึกไม่ได้ แต่พวกเขาแค่หันไปฝึกอาคมที่มีประสิทธิภาพใกล้เคียงกัน ดังนั้นท่านจึงกลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดใน10มณฑลสินะ หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ เจ้าคนทรยศหน้าอกแบน ไปชิวหอรานดูตื่นตัวขึ้นมาทันที พูดแบบนั้นได้อย่างไร ถังรั่วเวยมองกลับอย่างไม่เกรงกลัว หลังจากศิษย์และอาจารย์ทะเลาะกันอยู่ชั่วครู่ ไปชิวหอรานจึงได้เปลี่ยนหัวข้อการสนทนา กล่าวโดยย่อคือถึงแม้ผนึกกระบี่จะฝึกยากแต่อาจารย์ก็หวังว่าเจ้าจะสามารถฝึกฝนต่อไปให้สำเร็จ การฝึกฝนที่ยากลำบากนั้นจะทำให้มีลักษณะเฉพาะของตัวเอง ไปชิวหอรานกล่าว รั่วเวยเจ้าต้องเข้าใจความพยายามของอาจารย์ ถึงแม้เจ้าจะเป็นหญิงตัวแบนเลวทรามและไม่ฟังคำสั่งสอนเจ้าก็ยังเป็นลูกศิษย์ที่มีค่าที่สุดของอาจารย์ อาจารย์จะคิดร้ายต่อเจ้าได้อย่างไร ฮึม ถังรั่วเวยอุทานออกมาเบาๆและไม่ตอบสิ่งใด หากเจ้าไม่พูดอะไรแล้วเช่นนั้นอาจารย์จะเริ่มเลยก็แล้วกัน ไปชิวหอรานนั่งลงและวางมือไปที่ขา เช่นนั้นข้าจะสอนวิธีกลั่นจิตวิญญาณเต๋าให้เจ้าก่อน จากนั้นจึงให้เมล็ดพันธุ์ผนึกกับเจ้า เมล็ดพันธุ์อะไรงั้นหรือ ถังรั่วเวยถาม การปลูกฝังผนึกนั้นต้องใช้คุณลักษณะของพลังอีกคนหนึ่งเป็นเมล็ดพันธุ์ พลังในระดับต่างๆที่ใช้เป็นเมล็ดพันธุ์มันจะช่วยกำหนดความสูงที่เจ้าสามารถเข้าถึงผนึกได้เมื่อเริ่มฝึกฝนในอนาคต ไปชิวหอรานอธิบาย นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ผู้คนคิดว่าการฝึกฝนผนึกกระบี่นั้นยากลำบาก เพราะพวกเขาขาดผู้ชี้แนะพลังกล่าวคือไม่มีแหล่งที่จะปลูกฝังพลังของผนึกที่สูงพอ เมื่อพวกเขามีพลังไม่มากพอการบ่มเพาะพลังผนึกจึงไม่รวดเร็วเท่าการฝึกอาคมที่อยู่ในขั้นพลังเดียวกัน ดังนั้นผนึกกระบี่จึงไม่ถูกใจบรรดาผู้ฝึกตนทั่วไป แต่พวกเราไม่มีปัญหานั้นตอนนี้ขั้นพลังของเจ้ายังต่ำและข้าก็มีพลังปราณมหาศาลที่จะปลูกฝังให้ เขายื่นมือออกไปจากนั้นก็เกิดแสงเป็นรูปกระบี่ขึ้นที่ปลายนิ้ว ครั้งแรกที่ข้าเริ่มฝึกผนึกกระบี่ ข้าใช้ผนึกกระบี่นี้ที่ต้องเสี่ยงชีวิตเข้าไปในซากปรักหักพังโบราณที่อยู่ในป่าลึกเพื่อตัดส่วนหนึ่งของกระบี่เทวะจากยุคโบราณมา แอลมันก็ถูกข้าใช้ต่อเมล็ดพันธุ์ที่จะมอบให้เจ้าวันนี้จึงเป็นเมล็ดของข้า เอาละรั่วเวย เมื่อได้ยินคำพูดของอีกฝ่ายถังรั่วเวยก็เข้าใจและกางฝ่ามือออก ไปชิวหอรานวางสองนิ้วของตนลงบนฝ่ามือของหญิงสาว กระบี่แสงเมื่อครู่จึงย้ายไปอยู่ในมือของถังรั่วเวยทันที นี่คือผนึกกระบี่ที่ไปชิวหอรานศิษย์สายตรงรุ่นที่สองของสำนักกระบี่ชิงหมิงใช้เวลากว่า 3,000 ปีในการกลั่นมันมา เขาแย้มยิ้มเล็กน้อย ระดับของมันน่าจะเพียงพอแล้ว ขีดขีดขีด ด้วยเหตุนี้ถังรั่วเวยที่สำเร็จขั้นสร้างรากฐานจึงได้เริ่มฝึกฝนอย่างหนักภายใต้การชี้แนะของไปชิวหอราน อย่างไรก็ตามการฝึกฝนกระบวนท่าทั้งสามนั้นรวดเร็วกว่าการฝึกฝนขั้นพื้นฐาน ส่วนการบ่มเพาะพลังจิตวิญญาณเต๋าและผนึกกระบี่ยังต้องใช้เวลาอีกมาก ไปชิวหอรานจึงไม่รีบเร่งการฝึกส่วนนี้มากนัก วันเดือนผ่านไปอย่างรวดเร็วและในที่สุดเวลาก็ล่วงเลยมาถึง6 เดือนณทางเดินบนภูเขาชีซิงถังรั่วเวยกำลังถูกแม่ลิงตัวเดิมมาขวางทางเป็นครั้งที่138เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก แม่ลิงตัวนั้นยังพยายามยั่วโมโหถังรั่วเวย มันเอาเปลือกผลไม้วิญญาณสองชิ้นที่ไม่รู้ว่าหามาจากไหนออกมา จากนั้นมันก็ชี้ไปที่หน้าอกของหญิงสาว และนำเปลือกผลไม้วิญญาณวางบนหน้าอกตัวมันเองพร้อมส่งเสียงเยาะเย้ย แต่ที่น่าประหลาดใจคือครั้งนี้ถังรั่วเวยไม่ได้ตะคอกกลับเหมือนเมื่อก่อน นางแค่ดึงกระบี่ออกมาจากฝักและคิดจะโจมตีใส่มันถังรั่วเวยค่อยๆวางสมุนไพรที่ถืออยู่เรียวปากของนางเริ่มเผยรอยยิ้มขึ้นช้าๆทันใดนั้นประกายแสงสีดำพลันปรากฏขึ้นและฟันผ่านแม่ลิงตัวนั้นไปโดยที่มันยังไม่ทันรู้ตัว อีกทั้งประกายแสงเมื่อครู่ยังพุ่งเข้าปะทะกับต้นไม้เล็กๆข้างทางต่อ ต้นไม้เล็กๆแยกออกเป็นสองส่วนขณะเดียวกันเปลือกผลไม้วิญญาณที่ลิงตัวนั้นจับอยู่ตรงหน้าอกก็ถูกแบ่งออกเป็นสองซีกและตกลงพื้น สัญชาตญาณสัตว์ป่าของแม่ลิงเตือนขึ้นว่าหญิงสาวที่อยู่ตรงหน้าต่างออกไปจากครั้งก่อนๆมันกรีดร้องและรีบวิ่งหนีเข้าไปในป่าทันที ซึ่งการกระทำดังกล่าวช่างเปล่าประโยชน์ยิ่งนัก ถังรั่วเวยเร่งฝีเท้าวิ่งตามเข้าไปในภูเขาตลอดทาง ไล่ต้อนมันไปจนถึงสุดของถ้ำใต้ภูเขา ตูบ ฝ่ามือสีขาวอันเรียวงามของนางพาดผ่านไหล่ของแม่ลิงตัวนั้นและกดมันลงผนังหินด้านหลัง นอกจากนั้นรอยฝ่ามือที่นางทิ้งไว้ตรงผนังหินกำลังแอตกออกเป็นใยแมงมุมดูน่ากลัว เจ้าลิงบัดซบ หญิงสาวเผยรอยยิ้มอันเย็นเยียบขณะเดินเข้าไปหาแม่ลิง ตอนนี้ทุกอย่างได้เปลี่ยนไปแล้ว ในที่สุดข้าก็จับเจ้าได้ บทที่ 33 ดินแดนชางโจวรัฐติ่งกาวอ ฮึมฮึมฮือมอฮึมฮึมฮึม ถังรั่วเวยร้องเพลงตลอดทางขณะถือสมุนไพร จากนั้นจึงเดินเข้ามาที่สวนด้วยรอยยิ้ม และเข้าไปวางสมุนไพรทั้งหมดไว้ที่ห้องกลั่นยาของไปชิวหอราน เกิดอะไรขึ้นกับเจ้า ไปชิวหอรานที่กำลังนั่งขัดสมาธิอยู่กลางห้องเอ่ยถามด้วยรอยยิ้ม ยิ้มเหมือนแม่ลิงที่ชนะการผสมพันธุ์ได้ หรือเจ้ากลายเป็นแม่ลิงไปแล้ว นี่ อารมณ์ดีอารมณ์ดีของถังรั่วเวยถูกทำลายในทันทีนางจึงกล่าวอย่างโกรธเคือง เหตุใดถึงว่าลูกศิษย์ที่แสนจะน่ารักอย่างข้าได้ ข้าพอจะเข้าใจแล้ว ไปชิวหอราเหลือบมองไปยังฝ่ามือของถังรั่วเวย แก่นแท้ไหลออกมามีเศษหินบนฝ่ามือและดูเหมือนเจ้าจะสัมผัสกับใครสักคนอ ข้าคิดดูแล้วคงจะเป็นแม่ลิงตัวเดียวกับที่เจ้าไม่ชอบบนภูเขาลูกนี้ ไม่คาดคิดเลยนะรั่วเวยในโลกนี้มีคนมากมายแต่เจ้ากลับทะเลาะแม่ลิงมันช่างเปิดหูเปิดตาข้าอย่างแท้จริง ข้าไม่คุยกับท่านแล้ว ถังรั่วเวยพูดอย่างเกรี้ยวกราดและคิดจะออกจากห้องกลั่นยาทันที รอเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ไปชิวหอรานหยุดนาง ข้ามีบางอย่างจะบอกเจ้าเป็นเรื่องจริงจัง เมื่อได้ยินเช่นนั้นนางจึงหันหลังกลับมาและนั่งลงตรงข้ามกับไปชิวหอรานด้วยความไม่พอใจ ไปชิวหอรานเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะเริ่มพูดอีกครั้ง ข้าจะบอกว่าเจ้าเข้าสู่ขั้นสร้างรากฐานแล้วและอีกไม่นานจะต้องลงจากภูเขา อะไรนะ ถังรั่วเวยไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน ดังนั้นจึงดูลังเลเล็กน้อย เหตุใดข้าถึงต้องลงจากภูเขาล่ะ การเดินทางและฝึกฝนเป็นสิ่งที่ศิษย์ทุกคนของสำนักต้องสัมผัส เจ้าอยู่บนภูเขามาจะ6 ปีแล้วจากนี้ต้องลงจากภูเขาเพื่อไปเรียนรู้ด้วยตัวเอง ไป๋ชิวหอรานอธิบาย เจ้าคงไม่รู้ว่าองค์ชายแห่งซ่างเสวียน หรือพี่ชายของเจ้าได้อภิเษกเสกสมรสไปเมื่อปีที่แล้ว สมรส ถังรั่วเวยกล่าวด้วยความประหลาดใจ พี่ชายของข้าแต่งกับสตรีประเภทใดงั้นหรือ แม้ว่าไปชิวหอรานจะเน้นย้ำว่าผู้ฝึกตนควรตัดเรื่องส่วนตัวให้ขาด แต่ถังรั่วเวยก็ไม่ได้ที่จะอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคนในครอบครัว สมรสกับสตรีหน้าอกหน้าใจใหญ่โต แต่ไปชิวหอรานก็ตอบโดยไม่เขินอาย ท้ายที่สุดก็ยังดิ้นรนโดยเปล่าประโยชน์ ข้าได้เห็นอนาคตขององค์หญิงหน้าอกแบนแล้ว โชคชะตาเปลี่ยนกันได้ ถังรั่วเวยเกาคอของตัวเอง เช่นนั้นก็เตรียมตัวลงจากเขาข้ามั่นใจว่าวิชาหลอมสร้างกายของเจ้าจะพัฒนาไปได้อีก ไปชิวหอรานกล่าวต่อ ดังนั้นนี่จะเป็นการเดินทางครั้งแรกของเจ้า ข้าก็จะลงไปด้วยอีกอย่างข้าต้องหาโอกาสบรรลุขั้นสร้างรากฐานให้ได้เช่นกัน เมื่อได้ยินเช่นนี้ถังรั่วเวยก็รู้สึกโล่งอกเล็กน้อย แต่อย่าเพิ่งรีบดีใจเกินไป ไปชิวหอรานกล่าว ถึงแม้นี่จะเป็นการลงไปหาประสบการณ์ทั้งเจ้าและข้า แต่หากเจ้าประสบปัญหากลางทางเช่นนั้นจะต้องจัดการด้วยตัวเอง ข้าจะไม่ยื่นมือเข้าไปช่วยเด็ดขาด นอกเสียจากปัญหานั้นมันรุนแรงเกินกำลังเจ้า ขีดขีดขีด3 วันต่อมาหลังจากเตรียมตัวเสร็จไปชิวหอรานก็พาถังรั่วเวยออกจากประตูภูเขาชิงหมิง เนื่องจากเป็นการเดินทางครั้งแรกของนาง ไปชิวหอรานจึงได้สร้างกระเป๋าเก็บของให้ ซึ่งสามารถเก็บทุกอย่างไว้ในนั้นได้ เพราะเพียงแค่หน้าอกปลอมที่ถังรั่วเวยใช้ มันก็เปลืองพื้นที่กระเป๋าธรรมดามากแล้ว ดังนั้นด้วยกระเป๋าใหม่ที่ไปชิวหอรานสร้างขึ้น มันจึงสามารถเก็บของเล็กๆน้อยๆทั้งหมดได้ยามเดินทาง ทั้งสองไม่ได้เดินลงเขาผ่านประตูชิงหมิง แต่ไปชิวหอรานกลับพาเดินออกมาอย่างเงียบๆผ่านภูเขาชีซิง หลังจากลงมาถึงเชิงเขาและสูดอากาศเรียบร้อยแล้ว ถังรั่วเวยก็เงยหน้ามองไปชิวหอรานพร้อมเอ่ยถาม ท่านอาจารย์พวกเราจะไปที่ไหนกัน กลับไปสร้างเสวียนงั้นหรือ ไม่พวกเราจะไม่อยู่ในเขตกู่โจว ไปชิวหอรานตอบกลับ ทำไมเล่า เจ้าโง่งั้นหรือ ไปชิวหอรานมองถังรั่วเวยก่อนจะใช้นิ้วดีดที่หน้าผากของนาง สำนักกระบี่ชิงหมิงของเราแม้ว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับทางโลก แต่ก็เป็นสำนักที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานในกู่โจว อีกทั้งยังโด่งดังไปทั่วทั้ง10 รัฐ โดยเฉพาะในกู่โจวที่เป็นเหมือนสวนหลังบ้านของสำนักเรา เจ้าออกไปอยู่กู่โจวในฐานะศิษย์สำนักกระบี่ชิงหมิง นอกจากราชวงศ์ของเจ้าจะสั่งให้มาช่วยฝึกฝน เช่นนั้นจะมีใครกล้าเข้ามารบกวนเจ้าอีก อาจารย์ท่านพูดเหมือนเราต้องลงไปหาอะไรบางอย่างด้านล่างนั่น ถังรั่วเวยเอ่ยถามเบาๆ ใช่เจ้าพูดถูกต้อง ไปชิวหอรานตบไหล่ของนาง การเดินทางลงเขาคือการลงไปหาบางอย่าง หากไม่ไปกู่โจวเช่นนั้นพวกเราจะไปที่ไหน มากับข้า ไปชิวหอรานคว้าแขนอีกฝ่ายทันทีเมื่อพูดจบ ขีดขีดขีด ตลอดทางถังรั่วเวยกลายเป็นประกายแสงไปพร้อมกับไปชิวหอราน ระหว่างชมบรรยากาศข้างทางอยู่นาน ถังรั่วเวยก็ไม่รู้ว่าผ่านมากี่ลี้แล้วหลังจากถูกไปชิวหอรานพาเดินทาง เมื่อฉากรอบด้านกลับสู่ปกตินางก็พบว่าถูกพามายังสถานที่ที่ไม่คุ้นตาอย่างสมบูรณ์ ท่านอาจารย์ เมื่อมองไปยังเสื้อผ้าของผู้คนรอบด้านที่แตกต่างไปเล็กน้อย ถังรั่วเวยจึงกระซิบถาม พวกเราอยู่ที่ไหนงั้นหรือ ขอข้าดูก่อนสถานที่แห่งนี้คือ ไปชิวหอรานมองไปรอบด้านก่อนจะตอบ ชางโจวรัฐติ่งกาวอ ชางโจว ถังรั่วเวยแอบตกใจเล็กน้อย พวกเรายังเดินทางไม่ถึงครึ่งชั่วยามด้วยซ้ำ อาจารย์ใช้ความเร็วระดับไหนกัน แต่ละภูมิภาคของทั้งเก้าแคว้นนั้นกว้างใหญ่ไพศาล มันเกือบจะเทือบอเท่าทวีปหนึ่งได้เลย ด้วยความกว้างใหญ่ไพศาลนี้มันจึงสามารถแยกออกจากกลุ่มของเหล่าเทพ ปีศาจอสูรและภูตผีได้ ตำแหน่งของเมืองชางโจวนั้นอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของกู่โจว และยังมีหยุนโจวเป็นเมืองคั่นกลางระหว่างทั้งสองแคว้นนี้ด้วย กล่าวคือไปชิวหอรานเคยเดินทางมาแล้วหลายแสนลี้และข้ามมาหลายเมือง สำหรับคนธรรมดาระยะทางระหว่างสองแคว้นนี้แทบจะเท่ากับโลกสองใบ แต่สำหรับไปชิวหอรานนั้นไม่ใช่เรื่องยากที่จะไปหาสู่ อีกทั้งเขายังใช้เวลาเดินทางไม่ถึงครึ่งชั่วยาม เมื่อเทียบกับอาจารย์ข้ายังนับว่าตามหลังอยู่มาก ถังรั่วเวยรู้สึกชื่นชมและพยายามเตือนตัวเองให้ฝึกหนักดูเหมือนเขาจะสังเกตเห็นท่าทีของถังรั่วเวย ไปชิวหอรานจึงเอ่ยขึ้น ไม่ต้องแปลกใจอย่างไรข้าก็มีชีวิตมากว่า 3,000 ปีแล้ว ฝึกฝนให้มากเมื่อเจ้าบรรลุไปถึงขั้นสูงเจ้าก็จะสามารถเดินทางใกล้เคียงกับข้าได้ เพราะเจ้าสามารถใช้กระบี่บิน แน่นอน ถังรั่วเวยรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้น เช่นนั้นเราจะไปที่ไหนต่อหรือท่านอาจารย์ ไปหาสิ่งที่จะต้องทำและรวบรวมข้อมูลให้ได้มากที่สุด ไปชิวหอรานมองรอบด้านก่อนจะกล่าวอีกครั้ง มากับข้าสารถีคนเดิมผู้นี้จะนำทางให้เจ้าเอง